ไปไหนมา
เขาไม่ถึง
เอาไม่ถึงก็เราทรง
อาไป
อ่ะพี่ฟิล์มจ๋าช่วงนี้เราจะเห็นพี่ฟิล์ม
ครับ เออมีมี
งานบ่อย
ไลฟ์เออออกงานบ่อยมากช่วงนี้ถี่มาก
อะไรถาม ก็มีงานก็ดีแล้วไง
มีอะไรอยากจะเล่าอะไรให้ฟังไหมครับ
มีมีงานก็ดีแล้วไง
เออ
ก็ก็ก็ไม่มีอะไรมากก็ ไม่มีอะไรจะเล่าแล้วอ่ะ
ทำไมช่วงนี้มันคือต้องแบบเก็บแบบ
เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะฮะก็รักษาสุขภาพกันด้วยก็
อ่า เออ
ล่าสุดก็อาจจะผมก็มีปวดปวดออดออดแอดแอดเพราะว่าอากาศเปลี่ยนนี่แหละ
อ่า
ก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยส่วนเรื่องงานก็ ก็ยังยังออกงานได้อีกยังเจอกันได้ทุกวัน ก็ใครที่สนใจก็จ้างได้นะครับ
เออ
ออกงานบ่อยขนาดนี้มันเตรียมเก็บเงินทำโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า
เออ
ก็เก็บไปเรื่อยๆครับ มีเงินก็ไม่ต้องใช้ก็ได้เนาะเก็บไว้บ้างก็ดี
เออ
มันร้อนเหรอ มันร้อนเงินเหรอ
ไม่ใช่มีมีทำงานไว้เยอะๆมันก็ดีกว่า เพราะว่าอยู่บ้านมันเหงา
เออ
ออกมาหาค่าทรายค่ะ อาหารอะไรฮะหมอให้เด็กๆที่บ้าน
อืมอืมอืม คืออย่างอยู่บ้านเราเหงาแบบเห็นเราชอบไลฟ์ทำอาหาร
ไลฟ์คุยกับแฟนๆ
เออ
คุย
ทำอาหาร
คุยกับ
ก็เผื่อเขาคิดถึงไง
ไปด้วยอะไร
ก็ไม่รู้ว่าเขาคิดถึงหรือเปล่าแต่ก็คุยไปเรื่อย
อืม
คุยไลฟ์เสมือนว่าเขาคิดถึงอยากคุยกับเราทุกวัน
เออแฟนๆก็คิดถึงนะ
หรอ
หรือเปล่าเอาก็เขามาคอมเมนต์เต็มเลย
ไม่รู้ก็ก็ไลฟ์ก็อยากอยากพูดคุยอยากเพราะว่าบางทีอยู่บ้านก็เหงาอ่ะ
เออ
บางทีหลาย ๆ คนก็ไม่ไม่มีโอกาสได้เห็นเห็นแมวเราเขาก็อยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยลูกเราสวยนะเราอยากโชว์
อ่า เออ
ความภูมิใจ
อ๋อหลักๆคืออยากโชว์ลูก
อันนี้คือเป็นงานงานไลฟ์
อีกอีกหนึ่งอย่างก็คือความภูมิใจของตัวเองคือเฮ้ยลูกเราสวยลูกสาวเราสวยเราก็อยากโชว์
เออ ปกติเราไลฟ์เราจะแบบมีกิจกรรมมาทำตลอดเลย
กินข้าวครับ
เออ
เออทำไมต้องเป็นกินข้าว
กินข้าวเอ่ยจัดของอะไรเอ่ย
ผมรู้สึกว่ามันเป็นเราดี
อ่า
เป็นเราดีที่แบบแฟนก็ถามเฮ้ยอยากกินอะไรเรามีเรามี topic หนึ่งแล้วว่าพูดคุยกัน อร่อยไหม
เออ เออ
กินเยอะแค่ไหน อาจจะมีเรื่องคุยแล้วถ้าเวลาเราไม่ไม่รู้จะคิดอะไร
เออ
เราก็จะกินข้าวไปแล้วก็ไลฟ์ไป
อ่าอ่า
เพื่อให้เขาได้ถามว่ากินอะไรอยู่
อ่า
อร่อยไหม
ถ้านั่งเฉย
อร่อยไหม
ถ้านั่งเฉยๆมันจะคอนเทนต์มันจะไม่มีเนาะ
คอนเทนต์มันยังไม่มี
ก็ต้องหากิจกรรมมาทำมันต้องคิดก่อนไหมเวลาเราจะไลฟ์แต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยพี่ฟิว
เราก็จะหาคอนเทนต์ไปเรื่อย ปกติก็ไม่ค่อยคิดนะ
คือเปิดกล้องเลยทำอะไรอยู่ตอนนั้นก็คือให้เพื่อนให้แฟนๆได้เห็น
คิดอะไรงั้นก็คิดนิดนึงเพื่อแบบเข้าห้องน้ำอยู่มันก็คงไม่ได้ไง
เออเออเออ เออก็ไม่ได้เนาะมันไม่สะดวก
มันก็ไม่ได้มันก็แบบเออนิดนึงแบบเฮ้ยวันนี้ว่างทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเฮ้ยว่างใช่ไหมก็
อืม
บางทีก็จะดูเวลาด้วย แต่ว่าบางทีแฟนๆก็จะบ่นเพราะว่าชอบไลฟ์เวลางานแล้วเขาก็ต้องต้องแอบหัวหน้าเข้ามาดู
อ่าอันนี้เรามีฝากเตือนฝากเตือนแฟนๆอะไรบ้างไหมบอกว่าคนที่แอบมาดูเนี่ย
ก็ สิฝากเตือนแฟนๆทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์ระหว่างทำงานนะครับอย่าให้หัวหน้าจับได้ก็พอครับ
เออหรือว่าต้องไปดูย้อนหลังหรือยังไง
เข้าเข้า ไม่มีให้ย้อนครับ
มันย้อนไม่ได้ไง
ไม่ดู ไม่แฟนๆแบบ
เพราะไม่ save
แฟนๆอัดย้อนหลังเราอย่างนี้ไปดูได้ไหมหรือว่าต้องมาดูกับเราสดๆเลย
ก็อยากให้มาดูสดๆ แต่ว่าก็อยากให้หัวหน้าจับได้ก็พอ
เออ
เราไลฟ์วันหนึ่งกี่ชั่วโมงอ่ะพี่ฟิว
แล้วแต่ครับบางทีก็บางทีก็สิบห้าดีก็มี บางทีก็ชั่วโมงหนึ่งบางทีก็สองชั่วโมงก็มี
มันสั้นไปไหมสิบห้านาทีของเราแล้วแต่ feel
แล้วแต่ feel แล้วแต่ feel ไง
เออ
บางทีก็สองชั่วโมงจนแบบไลฟ์ตั้งแต่สี่ทุ่มจนเขาเขาหนีไปนอนกันอะแบบเที่ยงคืนอะไรอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วได้เห็นขั้น advance บอกว่าไลฟ์แล้วก็ร้องเพลงไปด้วย โชว์ความสามารถพิเศษไปเลย
ร้องแต่ไม่เป็นเพลง
มีเหรอชี มีใช่ไหม
ไม่เป็นเพลงบางทีก็แบบมาท่อนเดียวจบ
ฮัมฮัมอย่างเงี้ยเหรอ
ทำทำบางทีก็ บางทีก็ร้องหลบลิขสิทธิ์บ้างอะไรอย่างงี้
แฟนๆส่วนใหญ่เรียกร้องให้เราไลฟ์อะไรบ้าง
อืม
ถ้านอกจากไม่ทำกับข้าว ไม่จัดห้องไม่อ่าไม่จัดของอะไรอย่างเงี้ย
ดูแมว
ดูแมว
ดูแมวนี่คืออันดับหนึ่ง
เพราะเราก็อยากอวดด้วย
อ๋อดูแมวมันนันหนึ่ง
ดูแมวนี่คืออันดับหนึ่งบางทีเราก็ขี้เกียจ
เออ
ก็ให้ดูแมวไปเลย
อยากบางทีก็อยากตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วก็ให้คุยกับ ให้คุยกับแมว
ถ้าแมวพูดได้เนาะ
ถ้าแมวพูดได้ก็อยากให้ให้คุยเพราะว่าบางทีเราก็ขี้
ก็จะให้แมวอ่านคอมเมนต์ให้เลย
ใช่ให้มันพูดแมวแมวอย่างเงี้ย
เออ
แฟนๆส่งของขวัญมาให้บ้างไหมพี่
ก็มีครับมีเรื่อยๆเลย
อืม
ในร้าน
ก็เป็นกำลังใจไง
มันได้รายได้ด้วยนะ
เหรอ
เอาละเอาละ
ไม่เราเรารู้ไหมว่าได้รายได้เลยใน TikTok อะไรอย่างงี้
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยสงสัยไลฟ์ทุกวันละ
ของขวัญไง
จาก
รายได้
เราก็ต้องแลกของขวัญเยอะๆนะถึงจะไลฟ์
ของขวัญที่ได้
เออ
ค่าทรายแมวค่าอาหารแมวเออ
เออ
เดี๋ยวไปดูก่อน มันมีรายได้เท่าไหร่ละ
เออ ตอนนี้อาจจะเยอะ แสดงว่าเราไม่เคยเอาออกมาเลย
ไม่เคย
อยู่ในนั้น
ไปเริ่มใหม่
TikTok TikTok ตอนนี้ริบแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปดูก่อน เงินหายหรือเปล่า
เออเผื่อได้ค่าค่าแมวค่าอาหารแมวอย่างงี้เนาะ
ค่าอาหารแมวอะไรอย่างงี้ค่าของเล่นเอ้ยของเล่นไม่
เออ
ของเล่นแมวไม่ต้องซื้อนะซื้อไปเท่าไหร่ก็ไม่เล่น
เพราะว่าอะไร
แมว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 ผมแมวผมประหลาดนะ
เออทำไมอ่ะ
จะไป จะชอบเล่นอะไรที่แบบไม่ควรจะเล่น
อ่าเช่น
อารมณ์ cotton bud
อ๋อมาปั่นหู
ใช่แล้วจะจะจะชอบเล่นที่สุดคือ cotton bud ที่มีขี้หูของตัวเอง
อันเก่าของเรา
คือแบบไม่ใช่ของของ
เอาของแมว
แมวแมวอ๋อ
แมวไม่ใช่ของเราแบบเวลาเราเวลาเราแบบ
เออ
เอ้ยแบบดูแลเขาเช็ดหูอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเอออ๋อ
เขาจะชอบดมดมแล้วก็เขี่ยเล่น
เออ
หรือไม่ก็เล่นอะไรที่มันแบบ ล่าสุดเล่นบลูเบอร์รี่
ผมนี่ที่เป็นผลไม้ ผลไม้
ผลไม้เล่นแบบเหมือนเป็นลูกบอลแล้วก็เลี้ยง
เออ
แต่พอลูกบอลที่ซื้อมาให้เล่น
แต่ว่ามันลูกมันเล็กมากแต่ว่าอะไรลูกบอลใหญ่ๆไม่เล่น
อืม
ของเล่นแพงๆรีโมทบังคับ ไม่เล่น มีเสียงไม่เล่น
เออ
อะไรที่แบบเราเห็นว่าคนอื่นเขาเขาเรียกว่าแมวคนอื่นเขาเล่นกันอ่ะ แล้วมันน่ารักมากเลยเราก็แบบซื้อหลายพันก็ซื้อไม่เล่น
ไม่ไอเป็นแมวดาราไงดาราจะชอบอะไรแปลกๆนี่ไงแมวดารา
เออ อย่างดาราชอบกลัวอะไรแปลกๆ แมวเราอาจจะชอบเล่นอะไรแปลกๆแมวดาราไงแมวดารา
ก็เลยเป็นแมวดารา
เหรอ
เดี๋ยวไปสังเกตแล้วล่ะ
เออ
เหรอ
อาจจะ
ดูเหมือนไม่เชื่อ
น่าจะไม่เชื่อ
ผมว่าทุกคนมันต้องมีกลัวอะไรแปลกๆอยู่แล้วไหม
อืม อ่ะ หน้าหนาวมีอะไรฝากเตือนแฟนๆ
ก็อย่างที่บอกไปก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะครับ
ฝากความเป็นห่วง
ก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ก็หมั่นเช็คสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ ก็เดี๋ยวจะป่วย เอาก็อยากให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงต้อนรับปีใหม่นะครับ แล้วก็ไปเที่ยวอย่างมีความสุข
เอ
อ่ะฟิล์มคะต้องบอกว่าเราทำมา
โอ้โหอ้วนตัวจะแตกอยู่แล้วเอาอะไรมาผอมครับ ช่วงนี้คือกินเยอะมากคือทำอาหารกินเองก็จริงแต่ว่า อะไรเวลาที่เรากินของอ้วนเราจะไม่ค่อยถ่ายลง
เออ
เพราะว่าเราสร้างภาพอยู่
คลิปลุกทำไม
เรา keep look ว่าแบบเฮ้ยเราหุ่นดีแต่ความจริงไม่ความจริงคือเราอ้วนขึ้น
อืม ขึ้นมากี่โล
อุ้ยตั้งถ้าตั้งแต่ตั้งแต่ ตั้งแต่ถ่าตั้งตั้งแต่ถ่ายรูปลงตั้งแต่นู้นนี่ก็ตอนนี้ก็หกโลแล้ว
หกโลแล้ว
หกกิโลนี่ขึ้นมาหกกิโลแล้ว
แต่ว่าก็ยังมีอยู่เนาะซิกแพคซิกอะไร
มีน้อยลง มีน้อยลงไม่ได้ใช้งานแล้วก็แบบ enjoy enjoy แบบเค้กเอยไอติมเอยชานมเอยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเราก็ค่อยไปชดใช้กรรมทีหลังฟิตใหม่
ไว้ไว้ใช้แล้วเราค่อยไปชดใช้กรรมแต่ว่ามันก็จะมี limit ตัวเองหมายถึงว่าแบบเฮ้ยเราก็กิน
เออ ฮะ
เราเราก็กินเราก็กินอย่างมีความสุขแต่ว่าเราก็ต้องมี limit คือกินของที่อยากกินได้แต่ว่าแค่เฮ้ยถ้าคุณกินแบบคุณก็ต้องเอาออกนะ
เออ อืม
ไม่อยากให้ชีวิตลำบาก
เออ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 
แต่ตอนนี้คือน้ำหนักขึ้นเนาะไม่ได้ผอมลงเนาะ
เออ
อะไรนะครับ
น้ำหนักขึ้นไม่ได้ผอมลง
น้ำหนักขึ้นแล้วนี่คืออ้วนขึ้นแล้วหลายๆคนชอบทักก็ผอมไปเลยอ้วน
เออเออ
เพิ่มอีกนิดนึงจะกลับไปเท่าเดิมแล้วนะที่ทำมาทั้งหมดมันจะสุดเปล่า
อ่า
ก็หลายคนหลายคนเป็นห่วงเราไง
ก็แสดง
แบบว่าเราอาจจะผอมเกินถ่ายรูปออกมาหน้าตอบอะไรอย่างนี้
กลัวสุขภาพไม่ดี
เออเออเออสยบข่าวลือเนาะไม่ได้ผอมครับ
ไม่บอกว่า
ยืนยันกับแฟนๆว่าสุขภาพดีร่างกายแข็งแรง
สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงและอ้วนขึ้นแล้ว
เออ
น้ำหนักขึ้นมาเยอะแล้ว
ปี ปีหน้าก็จะเป็นนิวฟิล์มคนใหม่
ไม่ล้างทอง
ก็ร่างทองเราก็ต้องมีอยู่แล้ว
โอ้โห ไม่ไม่เล่นอ่ะ
ส่งมาเร็วเกิน
ปีหน้ามีโปรเจกต์ครับ ก็มีแบบตีกับตรีใช่แล้วก็ น่าจะได้ ไม่แน่ใจว่าจะได้ดูสักแบบช่วงปลายปีหรือเปล่า
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าช่วงต้นปีเราจะมีละครเวทีสหมายถึงผมนะครับมีละครเวทีที่จะแสดงในเดือนมีนาคม
เออ
ที่เมืองไทยรัชดาลัยใครสนใจก็ซื้อบัตรเข้าไปดูกันได้ครับ
แต่คุณตีเขา spoil มานิดๆแล้วนะที่จะได้เล่นกับเรา
ว่า
ว่าแบบมันจะเป็นแนวแบบ ให้รอติดตามรักสามเศร้า
เป็นแนวไหน
อันนี้ต้องปล่อยหรือบอก
ไม่รู้ว่าเขาพูดมาอย่างนี้คุณโตเนาะไม่ใช่มา
ฝนตก หิมะ
เป็นแนวนี้ไหมแนวนี้ไหมตามที่เขาบอก
ใช่เป็นรักสามเศร้าครับ
เออหรือว่าเขาเสนอไปแล้ววะ
ของหลุดออกนะ
ลองถามปะเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
ลองถามปะเนี่ย
ก็รอติดตามนะให้รอติดตาม
อ่ะเป็นเป็นแนวไหนก็รอติดตามครับ
เออ
ฮะ
บอกแล้วว่าเป็น
อ้าว
บอก
เขา
รักษา
แล้วเออ
spoil หมดแล้วเหรอ
ใช่
รักสามเศร้าก็ได้ เป็นรักสามเศร้าครับ
เออ แต่เป็นใครกับใครไม่รู้
ใช่ยังหาไม่เจอเลยเป็นปะ
ให้ไปเดา เดี๋ยวเดี๋ยวไปเป็นเอง
เอ้ยไปสมัครไปสมัครเป็นนางเอก
เดี๋ยวแฟนๆด่านะคะ
หานางเอกหานางเอกอยู่ไปไหม
ไม่ได้ค่ะ โอเค
อะไรนะฮะ
รักสามเศร้า
เศร้าไหนใครเศร้าใคร
ใครเศร้าใครอะไรยังไง
ใครสยังไม่รู้เลยครับ
เออ ต้องรอติดตาม
ต้องรอติดตาม
โอเค
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มันก็ต้องงัดกันหน่อย
ฮะได้ไหมถ่ายสกู๊ปได้ไหมสกู๊ปไม่เยอะใช่ไหม
พี่มือถือพี่จ้าครับผมเจจ้าหนึ่งสองสามครับอีกทีหนึ่งจากหนึ่งสองสามครับโอเค
พี่ทีมก็นี้ โอเคใจเย็นๆได้ยินเสียงเซิร์งไม่ได้เลย
แล้วติดหมอลำเหรอแล้วติดหมอลำเงี้ยเหรอ
พี่ฟิล์มกล้องกล้องงานหน่อย
เออตาจะปิดแล้วตอนนี้
พี่ฟิล์มกล้องกล้องยกมือค่ะ
กล้องยกมือ
ท่าแมวหน่อยท่าแมว
นะ
ไม่อะไรนะมันจะน่ารักเอานะ
บาจี้ เราแต่งตัวหล่อให้เราน่ารักเหรอ
เฮ้ยทำเถอะปีใหม่จะปีใหม่แล้ว
เออ ฮะ
เราก็บ้าจี้บ้ายุอยู่นะ
บาจีเราก็บาจี
ได้หมดแล้วป่ะครับ มีใครไม่ได้ไม่มีเนาะ
อ่ะ